สวัสดีครับ ส่งงาน Mitsubishi Xpander นะครับ มาดูงานติดตั้งเก็บสายไฟกล้องหน้าหลังนะครับ เป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ กล้องหน้าก็จะเก็บเรียงสายไฟให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ เอ ห้าร้อย เอส นะครับ งานเก็บสายไฟไม่เสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟตัวรถนะครับ ตัวกล้องปิดเปิดตามสวิตช์กุญแจนะครับ การเรียงสายไฟก็จะเรียงให้แบบเป็นแนวตรงแบบนี้เลยนะครับ จะดูเรียบร้อยนะครับ ไม่เกะกะนะครับ มาดูงานติดตั้งกล้องหลังนะครับ เนี่ยครับ งาน Xpander ส่วนใหญ่นะครับ การเก็บสายไฟของร้านทั่วไปนะครับ เขาจะขึ้นสายไฟตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้พอขึ้นสายไฟตรงนี้นะครับ สายไฟมันก็จะเห็นเป็นเส้นแนวยาวมันดูไม่สวยนะครับ แต่ทางเรานะครับ เก็บสายไฟให้มิดชิดเลยนะครับ ไม่ให้เห็นสายไฟนะครับ เลาะมาตามด้านข้างขอบกระจกนะครับ ดูครับ จะดูไม่น่าเกลียดแล้วก็ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าลูกค้าเร่งหรือ แบบว่ารีบผมก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยครับขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้าแบบว่า ให้เวลาผมผมก็จะเก็บสายไฟในลักษณะนี้แบบนี้ให้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามทางเพจได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ